โซดาเฮงค่ะ โซดาเฮงลูกสาวมามี ทำไมหนูนอนแผ่พุงหลาขนาดนี้ล่ะลูก นี่หนูไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอคะ หนูเป็นผู้หญิงนะคะลูก ลูกสาวขา มามีเรียกได้ยินไหมคะเนี่ย ลูกสาวขา หนูนอนแบบนี้หนูไม่อายคนอื่นเขาเหรอคะลูก หนูนอนแผ่พุงขนาดนี้ โอ้ยลูกสาวมามีสวยขนาดนี้เลย ลูกสาวมามีสวยขนาดนี้เลยเหรอคะลูก กำลังทำท่าอะไรคะเนี่ยลูก บอกมามีสิ กำลังชิลนะคะ เมื่อกี้มามีพาไปเดินเล่นนะคะ เดินกินหญ้าหน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือได้เวลานอนของนางค่ะ นางต้องนอนก่อน อย่าเพิ่งกวนนางนะคะ แต่ว่าเราแค่อยากถ่ายนางเฉยๆ เพราะว่า โอ้โห ไม่กลัวเราจกพุงเลย จู้ๆ นอนแผ่ขาขนาดนี้ ไม่อายประชาชีเลยนะคะ วันนี้มาโชว์ตัวพี่ๆเขานะคะ เพราะว่าหนูพุงสวยใช่ไหมคะ ดูสิ พุงหนูสวยไหมคะ นี่พุงหนูสวย จับทีนึง โอ้ย พุงหนูสวย พุงหนูสวย ลูกมามีค่ะ โอ้ย แหม โชว์หน้านิดนึงนะคะ โอ้ เดี๋ยวมีไม่กวนนะคะ ให้หนูนอนนะ ทุกคนเอ็นดูน้องหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะนอนแล้ว น้องพร้อมนอนแล้วค่ะลูก เอามามีให้นอนนะคะคนสวย โอ้ อยากถ่ายรูปหนูจังเลยค่ะ เพลินนะคะ เพลินนะคะ เพลินค่ะทุกคน ให้น้องนอนก่อนนะคะ มาโชว์ตัวแค่นี้นะคะทุกคนค่ะ น้องโซดาเฮงนอนก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บุยบุย